คนแปลกหน้ามา
โอ้ ใช่ไม่คุ้นเลยนี่ชุดใหม่
คือที่ในรถมีชุดหลายชุดเหรอ
เออใช่เก็บ
โอ้ยสะอาดมากเลยอะ
เออ
ไม่อาบน้ำแต่ว่ามีชุดหลายชุด
นี่การเอาชีวิตส่วนตัวมาแหมวันนี้แซวพี่คิมหนักมากนะคะ
อ๋อครับผม
อ่า
ก็วันนี้พี่หมากไม่อยู่ไง
ทำไมอ่ะ เหรอถือโอกาส
พี่หมากไปญี่ปุ่นก็เลยแบบถือโอกาสแซวเล็กน้อยครับผมมาร่วมงานด้วยกันครั้งแรก
ขอขอจังหวะอะไรนะถ้าคุณไม่มีโอกาสยื่นมือยื่นมือยื่นมือ
คุณไม่มีโอกาส มันมีโอกาส จำเนื้อไม่ได้
แต่ว่า
ก็เชิญขึ้นมาเต้นด้วยกันบนเวทีนิดหน่อยช่วงท้ายเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งพี่คิมเขาก็น่ารักเนาะ
น่ารักมากโหคนอะไรไม่รู้แค่ส่งเลิฟขึ้นมานะโหใจละลายเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่ถ้าเป็นพี่หมากนะฟินเลยอ่ะ
นี่คือไม่กลัวพี่หมากว่าเนาะแซวเล่น
ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัวแซวเล่นเฉยๆนะครับผมรักนะครับ
ก็สนุกดีเนาะได้ร่วมงานกับพี่คิม
ใช่ครับผม
พี่กันเกลียดเราเปล่า
เกลียดอะไรรักจะตาย ครับผม
ค่ะ
ร่วมงานกับพี่คิมวันนี้น่ารักมาก
อืม
นะครับลอรี่
ใช่ ค่ะไม่วันนั้นยังไม่ถามเลยเข้าห้องอัดไปต่อยใครคะ
อ๋อ โอ้โหนั้นน่วมมากครับ
เหรอ
วันนั้นน่วมมากเพราะว่าเราเข้าห้องอัดแล้วก็ทำงานตั้งแต่ตีห้า
อ่า
ไปอัดเรื่องเล่าเช้านี้มา
อ่า
แล้วก็เดินสายโปรโมททั้งวันนะฮะแล้วก็มาอัดเสียงตอน
เอาวันนั้นเลยเหรอ อ่า
ทุ่มหนึ่ง
อ่า
เสร็จประมาณ ห้าทุ่ม
อ่า
โอ้โหร้องแบบ เหนื่อยมาก
เหรอ
น่วมเลยครับโดนอัดน่วมแต่ว่าเพลงดีมาก
นั่นหมายความว่าจะขึ้นชกละแมตช์หน้า
จะขึ้นชกแมตช์หน้าแล้วครับผมคาดว่าแฟนมวยคงให้การตอบรับที่ดี
อ่า
กับแมตช์นี้เพราะว่าเป็นแมตช์ที่เรารู้สึกว่า นวมมันดีอ่ะคือนวมที่ชกมันแบบว่ามันมีความลงตัวของเมโลดี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็คำร้อง
อ่า นี่ก็ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่ครับ
ค่ะซิงเกิลใหม่จะได้ฟังตอนไหนคะถ้าสมมติว่า
น่าจะต้นปีหน้าครับได้ฟังแน่นอนก็เป็นเพลงที่
อ่ะ ปีใหม่มาเลย
ปีใหม่มาเลยครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนนะฮะก็เพลงดีมาก
อ่า
บอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วฟิน
อ่าเราซึ้งร้องไห้กันไป
ไม่ถึงกับร้องไห้แต่ฟินกับเสียงร้อง
ค่ะ
อุ้ยเสียงเสียงดีมาก
นี่ นั่นคือเพลงสวัสดีปีใหม่นั่นเอง
สวัสดีปีใหม่ของพี่เบิร์ดธงชัยไม่ใช่แล้ว
อ๋อเป็นเพลงแบบ
เพลงของเราเอง
หวานๆเนาะ
ที่มีชื่อว่า บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อ่า
อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวพี่แจ๊คก็ถามไปเรื่อยๆ
ตามฟัง ครับผม
ค่ะล่าสุดเพิ่งไปล้างตู้มา
ฮะ
พี่กันล้างตู้
ล้างตู้อะไร
ตู้ของเล่นไง
อ๋อตู้ของเล่นใช่ครับก็เอ่อ เราบิวตู้ใหม่เอาไว้ในห้องออกกำลังกายของเรา นานแล้วที่เสร็จนานแล้วแต่ว่าไม่มีแรงบันดาลใจที่จะ เอาตุ๊กตาเหล่านั้นที่เราทิ้งขว้างไว้ข้างบนบ้านบ้างในมุมอื่นบ้างตัวเล็กๆอ่ะที่ถูกทอดทิ้งจากตู้ใหญ่
ค่ะ
ก็เลยแบบ ไม่มีเวลาจนกระทั่งวันนั้นวันพ่อ
อ่าว่าง
แล้วคุณพ่อขึ้นมา
เหรอ
แล้วมีงานตอนเย็นว่างทั้งวัน
ค่ะ
ก็เลยแบบเฮ้ย เอานะสักหน่อยก็เริ่มจัดพอจัดปุ๊บเพลิน
อ่า
ยาวไป ครับผม
จนไปงานจะแบบ
ช่างแต่งหน้ามาแล้วผมก็ยังไม่เสร็จยังไม่ได้อาบน้ำเลย
สรุปก็คือได้ได้ตู้ใหม่
ก็คือใช่ครับก็ได้จัดตู้ใหม่แล้วก็สวยงามสวยกว่าตู้ใหญ่อีกอะ
จริงเหรอ
เมื่อว่างๆไปดูนะครับ
ได้ มีคน
นี่ก็ชวนก็ไม่มีการแบบ
เฮ้ยไม่ไปหรอกบ้าเหรอ
เป็นผู้หญิงก็ต้องรักนวลสงวนตัวหน่อย
ไม่ไปไม่ดู
ผู้ชายชวนเข้าบ้านเนี่ยก็เข้าเข้าไปทั่ว
ค่ะ เจอกันรอบหน้าที่ไหนคะเนี่ย
ครับผม เจอกันรอบหน้านะครับผมวันพรุ่งนี้ฮะเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้ไปเที่ยวว้าว เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝาก
อ่าค่ะได้เลย
พรุ่งนี้ว่าจะไปถ่ายเอ่อ รูป เล่นกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวไป
อิจฉาไม่อิจฉา แต่ว่าเจอมาเลยครับผมเป็นวัน Bike for Dad
ร้อนอ่ะ
ร้อนครับก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยแล้วกันนะครับผมก็
บอกตัวเองนะคะ
เชิญชวนคนไทยทุกคนนะฮะมาร่วมกันปั่นเพื่อพ่อนะครับผมในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็คือวันมะรืนนี้นะครับผมที่ ใครอยากมีจักรยานก็มาร่วมปั่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะบ่ายโมง
เจอกันครับ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ